เมื่อวานเจ้าหน้าที่ได้รับ ข่าว
อืม
จากจากสายข่าว นะครับว่า มีการประกอบระเบิด อยู่ในบ้านหลังเนี้ยกำลังซุ่มประกอบระเบิดเพื่อจะเอาไปถล่มแถวแถวยะลา
เอาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตขออนุญาต ทำไมต้องเป็นสายข่าวอะบ่ายข่าวไม่ได้เที่ยงข่าวไม่ได้นะฮะ
อ๋อสายข่าวก็คือแบบเพิ่งจะตื่น
อืม
อ๋อ
ตื่นเช้า ก็ตื่นไม่ทัน
อืม
เออเพราะกลางค่ำคืนไม่ค่อยหลับได้นอนขับแท็กซี่ <laughs> ต้องสื่อในสายโถ่เอ้ย
เอาเนื้อเนื้อเอาเนื้อเนื้อนี่ก็ถามอะไรก็ไม่รู้จะพาพวกงงกันไปใหญ่
อยากรู้ไงงงกับผมก็เลยงง
เขาบอกยาลาเนี่ยปะทะเดือดเด็ดหัวโจรดับไปสองก็
ครับ
เออ
คือก็คืออยากจะพูดถึงนิดหนึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะก้าวก่ายทางนู้นนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ครับ
ครับ
นะครับก็คือ ที่เมื่อพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยานะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นอดีตผู้กำกับบันนังสตาที่เสียชีวิตไปด้วยระเบิดของโจรใต้
จ่าเพียนจ่าเพียน
อืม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 
นะหรือว่าจ่าเพียรนะครับนะฮะที่ที่ท่านเคยมีชีวิตอยู่แล้วประกาศไว้ว่าถ้ายังจับคนที่ฆ่าครูจูหลิงไม่ได้จะไม่กลับ นี่คือจ่าเพียร
จ่าเพียรของเราเนี่ยนะ
ครับและแกก็อยู่ในนั้นขนาดจะย้ายแกกลับแกยังไม่ยอมเลย แกทำงานด้วยใจพอสุดท้ายแกก็โดนระเบิดตาย
โธ่
เมื่อวานนี้ ไอ้มือระเบิดโดนยิงตายแล้ว ตำตำรวจทหารทหารเนี่ย ไม่รู้หน่วยไหนมั่งทั้งทหารพรานทหารอะไรล้อมจับยิงปะทะกันสองชั่วโมงหูดับตับไหม้เลย
สรุปก็คือเรียบร้อย
นะครับ พอเสียงปืนเงียบ
อืม
เข้าไปดูก็เจอ
เจออะไรฮะ
สองศพ
โจรนะนะ
ครับอยู่ในดงหญ้าหลังบ้าน หนึ่งในนั้นก็คือไอ้หน้าเหลี่ยม ยูกีเบอรีนะครับ
ฉายาเขาไอ้หน้าเหลี่ยม
ไอ้หน้าเหลี่ยมยูกีเบอรีเนี่ยมือบึ้มจ่าเพียรเนี่ย
ครับ
นะครับกับพรรคสมัครพรรคพวกเสียชีวิตแล้ว
อืมอืม
นะฮะอันนี้ก็ เราก็เกริ่นไว้สั้นๆแล้วกัน
กรรมใดใครก่อก็ว่ากันไปนะครับอืมอืม
อืม ครับครับ ก็ยังมี ที่บอกว่าเดี๋ยวที่ที่
เนี่ยเดี๋ยวกัดนิ้วขาดเลยชี้มาทำไมล่ะ
ผมไม่รู้ผมชมเชยอยู่ตลอด
ชมเชยอะไร
ได้ยินอยู่เนืองๆเลยผู้กำกับจังหวัดนนทบุรีไอ้ผู้ผู้ราชการจังหวัด
อ๋อ
หรือกับ
ตำรวจนนท์
อะไรผู้ผู้บัญชาภาค
อ่า
เอ อนนท์
ครับ
หรือจะเป็นสืบสวนนนท์
ครับ
ผู้บัญชาผู้กำกับนนท์
อ่า อ่า
แถลงข่าวแถลงการจับนู่นนี่นั่นบ่อย
อืม
อืม
บ่อยเลยใครทำในเขตนนท์เนี่ยไม่รอดไม่รอดเลยสักราย
เอ๊ะผมผมสงสัยว่าทำไมคุณเชียร์ตำรวจนนท์แสดงว่าคุณไม่เคยโดนจับหรือคุณโดนจับที่นั่นมาแล้ว คุณเพราะอะไรที่เชียร์เนี่ย
เพราะไม่เคยโดนจับไง
ไม่เคยโดนจับ
ที่นนท์เนี่ยไปปุ๊บขับทับสู้ขับแท็กซี่
ไอ้ที่โดนเนี่ยจะไม่กล่าวถึงใช่ไหม
ไม่เคยได้
ผ่าน
ถ้าแถวถ้าแถวแถวแถวคลองตรงคลองตันบางซื่อนี่โดนนี่ไม่พูดเลย
ใบสั่ง บางซื่อ โกรธ
อ๋อนนท์
โกรธโกรธเคืองกันมากกับบางซื่อ
ตำรวจนนท์นะฮะอย่าลืมนะครับหน้าตาคนนี้นะครับถ้าไปแล้วจับให้ได้เลยเขาจะได้ไม่กล่าวถึง เอาว่าไง
เขาเขาไม่เคยออกใบสั่งให้ผมเลย ผมก็ชื่นชมเขาหน่อยหนึ่ง
เออ
เยอะอะไม่ชื่นชมหน่อยเยอะเลยผมบอกแล้วเอาเหอะไม่รอดแล้วจริงๆเนี่ยโอ้โหนี่ระดับนายใหญ่ๆเรียกประชุมสองชั่วโมง
ครับ ครับ
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
ล็อกเรื่องเลยครับ ล็อกภาพเสร็จปุ๊บ ไปเลย ลุมพินีคอนโดบางเขน
ไปทำไม
ไปเชิญฝรั่งลงมาเลยครูสอนอังกฤษใช่ไหม
อ่า
อ่าครูสอน
ทำไมฮะเชิญเชิญมาสอนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ไม่ฮะ
ทำไมอ่ะ
เชิญเชิญ
เชิญครูเหรอ
เชิญครูมาสอน
เชิญครูครูสอนภาษาอังกฤษ
อ๋อ
เชิญมาเลยไม่ได้มาสอนตำรวจ
อ๋อเอาแล้วเชิญมาทำอะไร
แต่อยากจะรู้ว่าไอ้ที่เขียนให้อะไรตอนเนี้ย
ครับ
เออ
ไอ้ที่เขียนภาษาอังกฤษให้กับไอ้พนักงานฝ่ายการเงินของธนาคารเนี่ย
เพราะอะไรใช่ไหม
เออเออเขาเขียนเนี่ยมันแปลว่าอะไรเออทำไมพนักงานตกใจ
อ๋อ
ฝากเงินไปให้ตั้งสามแสนกว่า
สามแสนแปดทั้งหมดนะครับสามแสนแปด
อืม ยังไม่ถึงแปดทีแรกสาม
ตกใจนี่นี่ตกใจฮะตกใจส่งเงินให้เลยสามพันแปด
พอพอเห็นพอเห็นไอ้โพยที่เขายื่นให้อะดิ
อ๋อเป็นภาษา
อืม
เออ พอเห็นเนี่ยโพยเขายื่นให้เขายื่นให้ปั๊บ นี่เป็นงี้เลย
อืม
จะเห็นไม่รู้มันขาวแหงเลย
ขาวแง
ขาวแหงเลยอ่ะมองไม่เห็นเลยภาษา
นี่คุณไปวัด
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อังกฤษ
balance เขาหรือเปล่าไหน
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไหนเขาพูดเขาเขียนว่าเขา
อะไรนะ
เขาให้ใช่ไหม I have gun and knife fill the money เนี่ยนะมีแค่นี้เหรอ
อืม ใช่
แปลว่า
แล้วแล้วอะไรมีควิกลี่อะไรตรงนี้หน่อยนึง
อ๋อ quickly quickly เลี้ยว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 อ๋อ
ฉันจดไม่ทันเออ นั่น พนักงานแบงก์ตกใจ
ครับ
ยื่นเงินไปให้สามแสนหก
อืม
อีกคนนึงตกใจ ไปกับเพื่อนด้วย
ทำไม
ให้ไปอีกสองหมื่น
<laughs> โอ
ตอนนี้ฟ้าถุงได้วิ่งจูดขึ้นมอไซค์ไปหายไปเลย
้ โอ้
เขาเห็นหน้าตาเขาจำเสียงได้ไอ้นี่ต่างชาติ
อือฮึ
บอกเจ้าหน้าที่ปุ๊บเจ้าหน้าที่มาเก็บหลักฐานเห็นไหม
ครับ
มาเก็บหลักฐานแล้วมาหาใต้โต๊ะว่าฝรั่งแอบอยู่เปล่าวะ
เฮ้ย ลายนิ้วมือ
ลายนิ้วมือเหรอ
อืม
อ๋อมาหา ดี เอ็น เอ
ครับ
นั่นแหละสองชั่วโมงไปจับได้แล้ว
เก่งเนาะ
อ่า ปฏิเสธ
ปฏิเสธว่าไง
no no I use school I
No I use school แปลว่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันอยู่ที่โรงเรียน
ฉันเป็นอาจารย์สอนเด็กนักเรียน
อ๋ออ๋อ
เอออยู่โรงเรียนไอ นั่นแหละไอไอนู่นไอนี่อ่ะ
ขอไปครับ
อ๋อ
อืม ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เออก็เสร็จอะสิอย่างเงี้ยเขาปฏิเสธ
เสร็จได้ยังไงตำรวจ หากล้องวงจรปิดภายในนี้ก่อนแล้วแม่บ้านบอกฝรั่งเนี่ยเหรอที่เห็นในกล้องวงจรปิด
ใช่ป่ะ
ในห้างนั้นน่ะเมื่อวันที่ยี่สิบหกมานั่ง อยู่ฝั่งตรงข้ามกับธนาคาร ในโลตัส
แม่บ้านเป็นคนบอกเหรอ
เขาเรียกอะไรนะรูเมทเหรอ
เออเออ
ทำความสะอาดในโลตัสอ่ะเออ้เขาจำได้
โอ แสดงว่ามาดูลาดเราสิท่า
ครับ
แล้วเป็นยังไงล่ะแล้วเขา
ก็ เขาดูปุ๊บเออมันง่ายมากเลยไอ้ภาพมีแล้วเนี่ยก็หากันง่ายเลยที่พักในละแวกไม่เกิน
เออ
สี่ห้า กิโลเมตรแถวนั้นเพราะแกมามอไซค์
อืม
แหมเห็นนะ
ใช่ใช่ถ้าถ้า
เอาไม่ให้ไกลมาก
ถ้ารถถ้ารถเก๋งเนี่ยต้องไปละไกล
เออนู่นเลยปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดไปเลย
มามอไซค์แค่นั้นเออ
มามอไซค์ในระยะห้า ห้าหกกิโลเมตรเนี่ยเออก็ปรากฏว่าไปเจอที่ลุมพินีแจ้งมาว่าอ๋อลักษณะนี้มีอยู่คนหนึ่งอย่างนี้อยู่ชั้นเจ็ดขึ้นไปเลย
อืม
ไปเจอถังขยะ
เจอไหม
หมวกกันน็อก เสื้อ
อืม
นั่น
เสื้อ
เสื้อไอตัวลายๆ
เสื้อแขนยาวที่เขาใส่ม
อืม นั่นแหละ
อ๋อ
าใส่มาก่อเหตุนะครับมาจี้มาปล้นนะครับ
ที่เห็นใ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 นคลิปใช่ไหมฮะ
ครับนั่นแหละไปเจอหลักฐานบางประการโทรไปหาแฟนเลยแฟนตาคนนี้เพราะตาคนนี้มีเมียเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห
แหล่งข่าวบอกมีเมียเยอะ
เจ้าชู้ด้วย
โอ้เงินค่าไอที่ไปสอนนักเรียนมาไม่พอใช้
อืมก็เลยป
เมียบานไทยเลย
อืมไปปล้นเขาเลย
ทำนองนั้นแหละไปจี้บังคับมา
อืม เข้าไปที่ไหน
เข้าไปในห้อง
อืมเจออะไรไหม
เจอที่ เจอถุงไอ้ที่ยื่นให้พนักงานเอาเงินใส่มาให้
อะไร
แล้วไปเจอไอ้ ตังเป็นมัดๆแล้วมีสายรัดของธนาคาร
กรุงเทพ
ไม่หลุดเลยคุณเนี่ย
อ้าวแล้วฝรั่งทำไงอ่ะเจอหลักฐานอย่างนั้นอ่ะ
ก็ยังปากแข็งอีกจะไปให้การชั้นศาล
เออ
บอกอยู่มานี่เลย
เออ
มาเอามาโรงพักก่อนเลยอันดับแรก
เออ
แต่ตำรวจอีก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 ชุดหนึ่ง
อืม
ออกหาหลักฐานไม่เกินสามกิโลเมตรห้ากิโลเมตร
ครับ
ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์
ตรงไหนอีก
อืม
ไปจอดอยู่หาหลังห้างเดอะมอลล์
เรามองงามวงวานเราเนี่ยนะ
ครับเลี้ยวซ้ายไปหน่อย
อ่า
อ๋อ
เดียวเห็นไหม
ครับครับครับ
เลยโรงพยาบาลไปเลี้ยวเข้าไปข้างหลังปุ๊บปุ๊บ
อ่า
เห็นไหม
เออ
เจอรถ เรียบร้อยเลยแล้วตรวจ ดี เอ็น เอ ลายนิ้วมือเป๊ะ
เหรอ
ตาคนนี้เลย
ฝรั่งบอกเวลาไปเสีย I don't know ไม่รู้ I สอนนักเรียน
เขาชื่อใน
พอ
อยู่เข้าใจไหม
อะไรในเขาชื่ออะไรนะ
เท่านั้นแหละฝรั่ง <laughs> ยาย <laughs> หนูไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะ
อายุอายุหกสิบสองแล้วนะ
เหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ครับ
ต้อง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 ผ่านทางอันนี้เป็นเรื่องของระหว่างประเทศต้องไปทางสถานทูตเขาด้วยนะครับเรื่อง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 เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ใหญ่เหมือนกับ
อืม
บางทีเราจะตัดสินอะไรไม่ได้เพราะชาวต่างประเทศแต่การทำผิดเนี่ยทำผิดอยู่แล้วมีหลักฐานอยู่แล้ว
แต่ ครับ
อืม
นะครับ
แต่อย่างเงี้ยผมว่ากฎหมายไทยน่าจะดำเนินการได้เพราะผิดในประเทศไทยนะครับคงจะไม่ได้ว่าเป็นเกี่ยวกับระหว่างประเทศไม่ใช่โจรก่อการร้ายข้ามชาติใช่ไหมฮะแต่อย่างเงี้ยไม่ผิดตัวด้วย
ได้ จับไม่ผิดตัว
อืมตั้งแต่ต้องขออนุญาตเขาก่อนเพราะ
ใน
เออ
ว่าเขาเป็นสถานทูตอเมริกาใช่ไหมคุณรู้อยู่คนของเขาใช่ไหมฮะแต่
อ๋อ แต่แต่แต่เขาทำผิดจริงๆอ่ะ
คือเขา คือเขาบอกเขาเขาทำผิดจริงๆแต่ทีนี้เขามีทนายอยู่
อืม
ทำเขาบอกว่าให้ให้คุยกับทนายใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าทีเนี้ยมันก็เป็นเรื่องเวลาคุณอาจจะจับเขาได้ที่นี่แต่เขาอาจจะส่งตัวไปขังที่โน่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่นะฮะมันเป็น
อืม
มันเนี่ยมันชาวต่างชาติมัน
เคยเคยสังเกตไหม
ปัญหาเยอะ
อีพักเนี้ย ฝนตกก็จริงนะ
ครับ
ครับ
ไฟไหม้บ่อย
เออเป็น
ไฟไหม้รถ
อืม
มันร้อนนะสิ
ชลบุรีเมื่อคืนเห็นป่ะ
อืมอืม
บี เอ็ม
อื
มาดีๆเห็นไหม
ม
อืม
เผาหลุด
อืม
เผาหลังหลุดหรือเผาหน้าหลุดไม่รู้
เขาหลังเขาหลัง
เผาหลังเผาหลัง
ขุดคูดกับถนน
เขาหลังครับ อ่าคูดถนนแล้วถังแก๊สก็คูดไฟก็ไหม้
อ่า ดูดิ
อ่าแล้วก็ที่เชียงรายเหมือนกันนะ
มันเป็นอุบัติเหตุนะผมว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับแออว่าใช้แก๊สเพราะว่าอ่าคือไอ้ที่ครูดเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันมีประกายไฟแต่แก๊สเนี่ยมันจะ ความเร็วมันจะเร็วกว่าน้ำมันจริงป่ะ
เขาว่าประหยัดกว่ามันผมก็ไม่รู้นะนะรายละเอียดที่จริงแล้วว่าประหยัดกว่าอะไรเร็วกว่าอะไรครับ
อืมมันมันจะมีความเร็วกว่า ความความเร็วกว่าไอ้เรื่องการเอ่อประประกายไฟอ่ะมันจะเร็วกว่าน้ำมันแต่
อ่าฮะ
อ๋อ
ประกายไฟที่คูดกับถนนอย่างนั้นอ่ะถูกน้ำมันมันก็พรึบแหละ
เหมือนกัน
อืมเหมือนกันเหมือนกัน
เออ
ก็ที่เชียงรายเหมือนกันนะบีเอ็มเหมือนกันนะเหตุเกิดเพราะมันใกล้เคียงกันอ่ะ
ครับ
เนี่ยบีเอ็มเหมือนกัน
อืม
ไหม้ข้างหน้ามาห้องเครื่องมันไฟไหม้เหมือนกันแล้วนั้นไม่จอดเฉยๆก็ไหม้
อันนั้นกรณีนั้นคือระบบแก๊สแต่ไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่า
ครับ
เหล็กหลุดเนี่ยคือเป็นระบบอุบัติเหตุ
อุบัติมันคูดแล้วเกิดประกายไฟ
อุบัติเหตุคูดกับถนนใช่ใช่
ใช้ใช้แบบของเราใช้แล้วมันชำรุดไม่ได้ตรวจสอบว่าไม่ได้เช็คว่ามัน
ครับ
อ่าการใช้งานเรามาเนี่ยมันนานหลายปีขนาดไหนแล้วเผาหลุดนะไม่ธรรมดานะ
ใช่
เมื่อคืนได้ดูข่าวว่าตอนตอนตีห้านะยุ่งที่ในอุโมงค์ห้วยขวางอ่ะ
ครับ โอ้ตื่น อ๋อครับ
อืมอืมอืม
ฝนตกถนนลื่น
ครับ
ครับ
พอลงไปเจอ หกล้อบรรทุกหกล้ออีซูซุ
ครับ
ขวางกลางถนนเลยในอุโมงค์
ครับ
อืม
เห็นไหม
ครับ
ปิกอัพลงไปเบรกไม่ทัน เสยเลยตุ้ม แท็กแท็กซี่ยังไม่ทันไม่แท็กซี่ตามไปอัดก้นอีกที
ไม่
ต้องโอ้โห
ตุ้ม
เออ
ข้างหลังนี่เบรกกันหมุนเลยนะ
อืม
ถ้าเปิดเถิบภาพไปเนี่ยข้างหลังนี่
เออ โอ้โห
จะจ้าละวันเลยแล้วคิดดูดิเนี่ย
หลบไปไหนไม่ได้เลยเนาะ มันเป็นช่องเล็ก
มันใช้แก๊สหรือเปล่าเนี่ยบางคนก็โทษแก๊สโทษนู่นโทษนี่แต่
อืมแต่ว่าเนี่ยถ้า
ๆอืมอืม
บางทีมันจังหวะมันไม่ใช่
แต่ดูถนนนะมันน้ำยังเปียกมันยังลื่นนะผมว่าฝนตกเนี่ยมันลื่นยังไงก็ลื่นอ่ะ
ครับ แล้ว
อุบัติเหตุอะนะฮะ
แล้วมีภาพเคลื่อนไหวนะจากข่าวเมื่อเมื่อช่องช่องสามเมื่อเช้า
ครับ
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 ของของคุณสรยุทธ์
ครับ
เห็นระเบิดแบบบุ้งออกมาเลยอ่ะ ซึ่งรถมันมาจากรถบรรทุกนะ
อ่า
อ๋อระเบิดมาจากรถบรรทุก
ครั้งหนึ่งแล้วมาจากปิกอัพอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อืมอืม
อ๋อ
ไม่ใช่แท็กซี่ระเบิดนะ
ครับ
ครับ
ก็เป็นอุบัติเหตุอะเรายังไม่ทราบเลยต้องทางทางด้านเจ้าหน้าที่เพราะว่าอยู่ในใกล้ใกล้ที่เกิดเหตุว่าเหตุเกิดเพราะ
เนี่ยมันยังไงอ่ะ
โหว่ารถติดกันมโหฬาร
อะไรแต่อุบัติเหตุเนี่ยคืออุบัติเหตุเรื่องฝนตกเนี่ยฝนฟ้าคะนองเขาถึงบอกให้ให้ให้ระมัดระวังนะครับแก๊สก็ขึ้นแล้วนะฮะแก๊ส
ครับ ครับ รถ
จากสิบเอ็ดบาทตอนนี้สิบสองกว่าละเกือบสิบสามละขึ้นมาเรื่อยๆไข่ขึ้นแก๊สขึ้นเงินเดือนขึ้น
มันจะขยับทีละห้าสิบตังค์ แล้ว นายยุ่งไปเกาะสมุยได้ยินข่าวนี้ไหม
ข่าวอะไรครับ
ไอ้รถแพงๆที่ไฟไหม้อะ
อืม
อ๋อก็ได้ยินอยู่แต่ตอนนี้ แต่น่าเสียดายนะ หาเจ้าของไม่ได้อะเป็นผมก็รับแล้วโอ้ต้องร้อยกว่าล้าน
ทำไม
เจ้าของ
เป็นคุณคุณรับเหรอ
เออถ้าเป็นผมผมรับแล้ว
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนถ้าเอารถหนีภาษีเข้ามาเนี่ยคุณรับไหม
อืม รับ
จริงป่ะ
จริงผมต้องแสดงสปิริต ผมต้องต้องแสดงความเป็นลูกผู้ชายผมต้องแมนผมยืดอก
นี่นายุ่งสาม
งั้นไปรับเลยนะงั้นว่าเป็นของของ <laughs> ของเราคุณรู้ไหมว่าการที่เอารถ
อันนี้ผมไม่ใช่เจ้าของแล้วผมไปรับไปยื่นไปรับดิเดี๋ยวผมมีความผิดอีกไงนี่ผมไม่ใช่เจ้าของ
เป็นคุณเป็นผมผมผมรับ
ถ้ารับปั๊บตำรวจก็ไปรับอีกที
แล้วเขา เขามารับเข้าเข้าขัง
แต่น่าเสียดายนะ
รับไปโรงพัก
ต้องร้อยกว่าล้านนะ
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
แล้วตายมันยังไงแกทำไมไม่มีเจ้าของไปแสดงตัว
คือ คือลักษณะท่าทางเนี่ย ถ้าคนที่เป็นเจ้าของจริงเนี่ย
ครับ
จะเอาไปไปไปทำอะไรเนี่ยก็คงไม่ได้แล้ว
ครับ
เจ้าของจริงก็อาจจะรอเวลาถ้าเกิดในถูกกฎหมายนะแต่ถ้าผิดกฎหมายคือหนีภาษีมาเนี่ยโอ้โหหนัก
อืม
แต่อีกสองอีกสองคันที่เหลือก็สิบกว่าล้านนะ
อุ้ย
เดี๋ยวไปเจอเบรกหน้ากันแล้วกันสิบกว่าล้านนะสิ
นะ
โอ้โห
ทั้งหมดร้อยล้านอ่ะรวมกันสี่สี่คัน
แต่ประกันมาแล้วนะประกันเขาเคลียร์แล้วนะประ
สี่คันร้อยล้าน
โอ้โห
อืม
ประกันเขามาเคลียร์แล้วนะ
โอ้โหนี่ของฉัน
ประกัน
ประกันเขามาเคลียร์
แค่